สวัสดีครับ พามาดูการติดตั้งไฟประดับนะครับ วันนี้วันนี้ลงไฟหมุนนะครับทั้งหมดหกต้นงานเลี้ยงนะครับอยู่ที่อำเภอคงนะครับตำบลขามสมบูรณ์ บ้านบ้านโจดตำบลขามสมบูรณ์นะครับอำเภอคง สู้แดดกันไปเลยนะครับตอนนี้ก็กำลัง set up เหลือ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยเหลือไฟถักแล้วก็ตั้งสายสายเมน ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ แดดแรงมากนะครับวันนี้ โอ้หน้าเวทีอยู่ทุนเลยนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะถ่ายให้ดูตอนเปิดแสงเปิดแสงช่วงเย็นนะครับจะถ่ายให้ดู ชมความงามแสงสี ครับ ตอนนี้รถก็ยังจอดฝั่งมุมนู้นหน้าเวทีตรงนู้นนะครับระยะเป็นร้อยเมตรเลย อาจจะไม่ถึงร้อยเมตรหรอกประมาณเจ็ดสิบเมตร ได้ครับ มันเป็นงานเลี้ยงนะครับรถจอดอยู่ด้านนอกเลย ครับ เจ้าของบ้านบอกให้ใช้เครื่องปั่นเลยครับดูหม้อแปลงเขาก็มีใหญ่เลย แต่ให้ลงเครื่องปั่นนะครับก็จัดให้ตามเจ้าภาพเลย ครับ เห็นไหมครับมีไฟปาล์มสองต้นที่เหลือก็เป็นไฟพัด ไฟ หมุนข้างแบบหมุนกล้วยทอร์นาโดนะครับรูปแบบต่างๆครับให้มันหลากหลายในงาน เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันช่วงเย็นๆแล้วถ่ายให้ดูอีกรอบขอบคุณครับ